พวกเรานะคะจะมาพูดถึง To be number one หรือมีอีกชื่อหนึ่งว่าโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนะคะ ซึ่งคำขวัญของเราเนี่ยมีอยู่ว่าเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดค่ะ โดยมีองค์ประธานโครงการของเรานะคะ คือทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีค่ะ แต่เพื่อนๆรู้กันไหมคะว่า โครงการ To be number one ของเราเนี่ยมีวัตถุประสงค์ของโครงการอย่างไร ไม่ว่าเพื่อนๆจะทราบมากหรือทราบน้อยมากแค่ไหนนะคะ เราลองมาดูกันค่ะ
เฮ้ย จุดประสงค์ของ To be number one คืออะไรอ่ะ อ้าวไม่ทำอะไรอยู่อ่ะ ถ่าย TikTok หรอ แล้วถ่ายทำไมอ่ะ
ใช่ถ่าย TikTok ที่แกถามแบบนี้อ่ะแสดงว่าแกไม่ได้ส่องแฮชแท็กใน Facebook ใช่ป่ะว่าสร้างคอนเทนต์ใน TikTok เพื่อรณรงค์ยาเสพติดอ่ะมันช่วยเยาวชนรุ่นเราด้วยนะ
จริงเหรอ
อืม
เฮ้ยทำไมข้อนี้เหมือนจุดประสงค์ข้อที่หนึ่งเลย เพื่อสร้างสรรค์กระเอ้ยเพื่อสร้างกระแสนิยมและส่งเสริม สร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจเลยอ่ะ
ว่าผือสาวสบายดีไหม
เฮ้ยเธอพูดภาษาอะไรอ่ะ ภาษาใต้หรอ เธอไม่กลัวคนอื่นเข้าใจไม่เข้าใจหรอ ขนาดเรายังไม่เข้าใจเลย
เจ้ากลัวทำไมอ่ะเราก็ภูมิใจในตัวเองแหละเราเป็นคนใต้
โอ๊ยข้อนี้ก็เหมือนนี่หว่า คือเพื่อพัฒนาศักยภาพและสร้างคุณภาพให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ได้เข้าใจและภูมิใจในตัวเอง เอ้า ต้าทำอะไรอะ
ผมเปล่าผมเปล่าผมยังไม่ทำเลยครับ ผมสร้างขลุ่ยเฉยๆนี่ สร้างจากไม้ไม้แท้ นี่แบบคุณภาพดีนะของคนไทย นี่แบบดีอยากซื้อไหม
ใจเย็นยังไม่ถึงบทกู
อ๋อขอโทษขอโทษ
มุกมุกมุกอ้าวฮัลโหล
โสดเธอ
What is it?
อ๋อ this is a คุย you know?
Quiz. This is a quiz.
Yeah, คุย
What What is quiz?
เอ่อ it's a เครื่องดนตรี
เครื่องดนตรี
Yeah.
มันเล่นยังไง
Oh, you play this, you you see you see and this is a ปั๊บ and then uh, this is the ลม out you you ปู
Wow, you you show you show show more.
โอเคโอเคตู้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 ลูตู้
What?
เฮ้ย
เฮ้ยโอเค
เอาไหมเอาไหม
เอาเอาใหม่โอเคเอาใหม่
ตู้อยู่ไหน ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหน
อยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่รวมไทย Can I try? อุ้ย
Sorry โอ้แข็งแรงแข็งแรงไม่พัง
Can Wow. I I can buy.
Do, do you want to buy?
Yes.
อ๋อ
How much?
อืมดูดได้ด้วยเหรอ two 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 hundred พอ
อ๋อโอเคโอเค
คนกันเองคนเอง
เฮ้ย อันนี้ก็เหมือนข้อสามเลยนี่ เพื่อสนับสนุนเยาวชนและให้ชุมชนได้จัดกิจกรรมในการสร้างสรรค์เลย เอ้าเอ็มทำอะไรนะดูดบุหรี่เหรอ
เอ้ยใช่เอาเปล่าเพื่อนลองดูนะ
ไม่เอาอ่ะ
มันช่วยผ่อนคลายอ่ะ
มันไม่ดีต่อร่างกายอะดิ
มันช่วยผ่อนคลายนะเว้ยเพื่อนเรายังเอาเลยเว้ยเพื่อนเอาเปล่า
เชี่ยอะไรเชี่ยอะไรมึงเนี่ยกูเลิกแล้วเว้ย
เลิกเหี้ยอะไรวันเมื่อวานนี้ยังเห็นดูอยู่กับกูอยู่เลยวันนี้มึงมาแปลกแล้วเนี่ย
สัตว์ กูไม่อยากทำให้ที่บ้านผิดหวังว่ะ
มึงอย่ามาเวอร์หน่อยเลยมึงเมื่อวานมึงยังสูบกูวันนี้มึงมาแปลกแล้วเนี่ย
อย่าปัญญาอ่อนดิไอ้สัตว์
อันนี้ก็เหมือนข้อสี่เลย เพื่อสร้างความเข้าใจและยอมรับผู้มีปัญหายาเสพติดและให้โอกาสให้เขากลับมาเป็นคนดีแบบเดิม
เฮ้ย แต่ว่าถ้าอยากเลิกอ่ะ มันก็มีวิธีอยู่นะ มีทั้งในโครงการ To be number one แล้วก็สาเหตุที่เลิก ถ้าเราเลิกแล้วมันก็ดีต่อตัวเรา มีทั้งลดภาวะกระดูกพรุน ลดความเสี่ยงโรคหัวใจ ลดโรคปอดไต ลดโรคติดเชื้อและโรคมะเร็ง มีหลายอย่าง และยังตรงกับข้อ ห้า ในในวัตถุประสงค์ To be number one เพื่อเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการป้อง